สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม
เกิดชาติหน้าฉันได้ให้ได้ถวายงานเทพเทวา ให้ได้เกิดเป็นเศรษฐีคนบนให้ได้เกิดเป็นเศรษฐีนาคราช ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ให้ได้เป็นเศรษฐีแห่งเทพเทวาให้ได้มีธนสารสมบัติมาทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา ให้ได้เกิดทันองค์พระศรีอริยเมตไตร และมหาบุญมหาบารมีแห่งการถวายเสียงของศิลปินแก้วเพทายที่ได้กระทำ ตลอดปี 2566 จงมีแก่ลุงพลป้าแตน ให้หลุดพ้นจากคดีความทุกประการ ให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในภายหน้า ให้มีแต่คนรัก ให้มีแต่ FC ที่น่ารัก และร่ำรวยทุกคน ตลอดปี 2567 นี้ ขอทุกท่าน จงสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ตลอดปี 2567 และตลอดไปก็ข้าเทินสาธุ สาธุ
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 สาธุสาธุ
นะครับอนุโมทนาสาธุกับการถวายเสียงถวายฟ้อน ถวายรำนะครับผม อนุโมทนากับทุกท่านอนุโมทนากับลุงพลป้าแตนนะครับอันเป็นที่รักของ FC ทุกท่านเลย นะครับผมศิลปินแก้วอะไรก็
ครับ ขอหลีกทางให้อาจารย์แก้วเพทายนิดนึงนะครับ
ครับผม สาธุนะครับขอถวายความนอบน้อมนะครับ ซื้อน้องปุ่นครับ แบมือแบมือแบมือปั๊บ สาธุครับผม สุดท้ายนะครับไม่มีอะไรมากมายก็ขอพร องค์มหานาคราชให้แล้ว อยากได้ยินแต่เสียงขอเสียงคนรักลุงพลกับป้าแตนหน่อยเร็ว ขอเสียงลูกหลานแห่งองค์ปู่ปาริจิตเจ้าหน่อยเร็ว สุดท้าย67ขอคนจะรวยหน่อยเร็ว เป็นมหาบารมีศิลปินแก้วใบทาก็ นะครับผม ได้เป็นที่เรียบร้อยมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมในโอกาสหน้าก็คงได้มาถวายเสียงณสถานที่นี้อีกขอพ่อแม่พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับผมสาธุชนคนบุญทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
การสวัสดีครับ นี่ฮะ สาธุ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 
นะครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์แก้วพิทายนะครับวันนี้นะครับการแสดงนะครับก็คงเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่อยากให้ทุกท่านไปไหน
เนี่ยป้าดาก็มาต่อ ลิ้นของพญานาคนะครับ
นะครับ
ก็
เพราะเราจะมีของแจก
ร่วมทำบุญกันเยอะนะครับดูนะครับเนี่ย
นะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราจะบอกนะครับเดี๋ยวนั่งก่อนเราจะมีกาแฟนะครับโกโก้แจกไม่ใช่แจกซองครับแจกคนละกล่องนะครับ แล้วเราจะมีนะครับ
สาธุสาธุสาธุกับ
เหรียญ สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับแจกให้กับท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ
FC สายบุญทุกท่านนะครับผม
ทุกท่านด้วยกัน นะครับ นั่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอความพร้อมนะครับของทีมงานรอความพร้อม ของลุงพลนะครับกำลังไปเอานะครับ เป็นของฝากจากพิษณุโลก นะครับอย่าเพิ่งไปไหนวันนี้มีแต่ของดีๆนะครับ มีแต่รวยกับรวยมาแล้วนะครับ รวยกับรวยจริง ๆนะครับ สาธุนะครับ กลับไปขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนทุกคน นะครับ เดี๋ยวมีความพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขออนุญาตตรวจดูหน่อยนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับ
ฝั่งนี้ยังมีหนังกลางแปลงอยู่นะครับผม ยังฉายต่อเนื่องนะครับ
ปรบมือก่อนที่ท่านจะไม่มีมือให้ปรบ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ลองเกะดัน
มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์ช่วงท้ายนะครับ
นะครับขอเรียนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขอจัดนะครับ พื้นที่นิดนึง
มีเซอร์ไพรส์ช่วงท้ายนะครับ
นะครับ เดี๋ยวรอลุงพลด้วยนะครับ
นี่อาจารย์
จะได้แจกไปพร้อมๆกัน นะครับตอนนี้นะครับ นำมาเลยนะครับ เตรียมเดี๋ยวเราจะแจกให้เนาะนะครับ วันนี้นะครับจริงๆ
โอ้ มันเจอคนดังนะผมเราเจอคนดังนะครับ
อาจารย์ธีรชาติเต็มที่มากเลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทั้งช่วยยกโต๊ะทั้งช่วยนะครับ
จ่าเอ็มอย่าลืมมาแจกพี่นะ
ทุกอย่างนะครับ มาเที่ยวนี้คุ้มจริงๆมาบ่อยๆนะครับ
มีแต่คนดังนะครับวันนี้โอ้โห
จะได้ใช้
หล่อนะครับหล่อหน้าตาดีนะครับผม
เต็มใจ นะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงพลนะครับ เป็นกาแฟนะครับที่ FC พลังมดนะครับ FC TP ที่ช่วยกันนะครับ ซื้อไว้นะครับ เพื่อจะทำโรงทาน นะครับ แต่แล้วเรายังไม่ได้แจกเราเลยจะนำมาแจกนะครับ วันนี้นะครับ
เซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับ
จากทีมงานนะครับคุณอิสระพลังมดนะครับ
เซอร์ไพรส์รอบดึกนะครับผม
ขอบคุณนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ช่วยกันสนับสนุนที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า ศิลปินนะครับที่มาแสดงวันนี้สองท่านสุดท้ายนะครับ
มีเซอร์ไพรส์นะครับผมมีเซอร์ไพรส์กลางดึกนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบนะครับ เพราะประเทศอื่นเขาไม่มีพญานาค
เซอร์ไพรส์กลางดึกนะครับผมจากลุงพลนะครับแล้วก็
ประเทศเราถือว่าเป็นศิลปินระดับโลก
FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
นะครับ บทเพลงต่างๆ เมื่อสักครู่ไม่ได้ถามอาจารย์แก้วเพทายเนาะท่านมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์นี่จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเรายูทูบเบอร์จะได้นำมาใช้ นะครับ อาจารย์ไปหรือยังก็ไม่รู้
ยังครับยังครับ
ยังลองถามอาจารย์ดูว่าบทเพลงของท่านมีลิขสิทธิ์ไหม
ไม่มีนะไม่มีใช้ได้เลยนะครับ <laughs> โปรโมท
ครับของที่แจกนะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับยังไม่แจกนะครับแจก FC ที่เดินทางมานะครับ ขอ นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับตั้งแถว
อ๋อ
นะครับ ตั้งแถวเข้ามานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นพระนะฮะเป็นพระนะครับ
เอาเราจะแจกผู้นำชุมชนก่อนไหมนะครับ
ได้ครับ
ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่เลยนะครับ
ยิบยืนโกยืน
ด้านนี้ขอเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่ก่อนนะครับ จะเป็นของดีนะครับที่เรานะครับจะนำมามอบให้นะครับเราได้มีโอกาส
อ๋อประกบประกบประกบ
นะครับเดินทางไปพิษณุโลกนะครับ
ประกบแล้วยื่นเลยประกบยื่น
คุณแม่นกน้อยมีชัยโยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรอผู้นำ
นี่ครับมีเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์รอบดึกนะครับผม
นะครับท่านเหนื่อยมาหลายวันแล้วนะครับ แจกนะครับแจกเลยนะครับพร้อมด้วยนะครับกาแฟพร้อมแจกไหมครับ แจกเลยนะครับเอานำกาแฟมาแจกพร้อมกันเลยนะครับอาจารย์พิรชัดครับเชิญครับเชิญครับใช้งานอีกนะครับใช้งาน
นี่ครับผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับผม
พร้อมกาแฟไปด้วยครับ กาแฟด้วยท่านละกล่องนะครับกาแฟเป็นกาแฟ
อ๋อกาแฟ
TP Coffee นะครับกาแฟเพื่อสุขภาพ เชิญเลยครับ นะครับ ก็ขอเชิญครับขอเชิญป้านะครับอยู่ใกล้ๆลุง
นี่นะครับเป็นภาพ
ขอพระนะครับโอ
ความน่ารักนะครับความอบอุ่นนะครับผม
้นะครับซื้อไว้ให้เขาหรือเปล่าเข้ามารับนี่นะครับซื้อไว้แล้วก็มารับ <laughs> นะครับจริงๆผมต้องขอบคุณนะครับพี่สมัยประธานลมนะครับเป็น
สวยมากสวยมาก
FC ที่ซื้อกาแฟให้ผมทานทุกเดือนนะครับ มีโปรนะครับ